เสียงก็หูมันก็จะเบาไม่ว่าเสียงหนักเขาด่าหรือเขาอะไรก็ตาม,ามาหูมันก็เบาเบาแปลว่าไม่รับของหนักมานห่แล้วก็ไม่เข้ามาในจิตของเราจิตของเราก็จะมั่นคงขึ้นอดพนมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้อน,อ,นอันนี้ความหมายนะเหมือนว่าเราจะไม่รู้เรื่องเลยนะอย่าโยงคา ยิ่ทำนั่งอย่างนี้ได้อย่างแล้วเดี๋ยวเราจะมาเดินตรงกลมมานั่งใหม่มันก็ได้ใหม่มันจะผุดมาใหม่แต่ก็ต้องทําให้มันจะชั้งคิดแล้วก็ทําให้มันเสมอต้นเสมอปลายมันจะเกิดใหม่ๆให้เรารู้จริงของจริงมาถึงได้แต่มันจะรู้หลายๆอย่างมันไม่ใช่ไม่อย่างเดียวหรอกนะเดินเซเราก็เดินเซเพราะอ,อะไรเพราะสถิน้อย เพราะอะไรเพราะสถิน้อยไปบางทีเราเดินแค่จะล้มไปมาจากความชลาเข้ามาคือแกแล้วก็จะตั้งตัวไม่ติดขาดสถิไปบ้างแต่เราทำแล้วมันก็จะตั้งตัวติดตั้งสถิไว้ได้ความรู้มันก็จะเกิดขึ้นติดตัวปัญญาหลกรู้หาเหตุผลได้ชัดเจนนะชัดแจ้มันจะหมายความว่าไปปฏิบัติกันแบบที่เขาสวดมนต์ว่าะเหตุเราเรา เห็นดายึงจะไม่สุดมนเราต้องการจะตัดทั้งออกไปทําให้มากที่สุดน้อยน้อย,อย,อย,อยทุกน้อยทำความเพียรมากเมื่อสมัยพุทธกาลนั้นพระมียี่สิบองค์หลักข้าวพร้อมกรรมฐานอีกห้าองค์สิบองค์อีกห้าองค์ไปบินทบาทเลี้ยงกันไม่ต้องเหลือดร้อนอยากโดนแต่ประการใดมารับไ้ ขออจจกกรรมฐานาเนี่ยพวรนั่นข่าวบ้างโปรติร,รัมรับประสานก่าว็รับวินาบาตมาถวายไม่ต้องไปสวดมนต์ก่อนคเคยทำวัดเช้าเย็นก็ตัดออกไปคือให้มีปัญหาอยู่เฉพาะหน้าปฏิบัติเท่านั้นแต่มาจากกลุ่มเส้นดักนักเรียนก็ต้องมีการทาวัดเช้าเย็นก็มันมาแค่สองคืนสาคืนม่ได้มาเก็วัน ก็ต้องตวดมนไม่เคยสรวจกว็ยอดวดใช้ํำนองอนี้เป็นต้นแต่ตามปฏิบัติของเราในครั้งนี้นั้นต้องการจะปฏิบัติให้มากมีอะไรประผบทัดเจนจึงไม่ต้องไปสวดมคทำว่าเช้าเย็นไค้เวลาเป็นชมมั่โวโมงขอฝากไว้วันนี้ตอนีอมแผ่เมตตาหมดเวลาแล้ การปัดบัดนี้ที่เราเน้นอ,อยู่สามข้อหนึ่งยืนหน้ห้าครั้งสองการเดินจงกลมให้ชายสุดมันจะได้สติรวบรวมไว้ดูด,ดีสามให้ใจเข้าใจออกเอาสก็กยัดเข้าไปตามลมให้ใจให้เด็ดจังหวะ สามอย่างในเหลือเหลือใช่แล้วก็เราจะไม่เกียดครานต่อมาการแล้หน้านที่รับผิดชอบในกรรมฐานกรรมฐานเนี่ยเป็นการกระทําให้ฐานะดีที่สุดที่เราไม่เคยจะได้พุกขึ้นมานั่งแต่ละครั้งเนี่ยจะไม่เหมือนกันเดินแต่ละครั้งอาจจะไม่เหมือนกัน ถ้าเราทำตัวทำงานนะเมื่ออยุมากมายก็ตามมันโรคภัยไข้เจ็บมันจะหายได้อย่างน่าอัศจรรย์แต่ต้องยากมากลำบากมันต้องมีทวทนามากมายอย่างคนเป็นอัมพาตนอนป่วยอยู่ห้าปีขอออที่สุคโขนรบอกให้สวดมน เป่าหงมาตาอยู่เฉยๆแล้วหายใจให้มีสติเข้าออกให้ท้องพองยุบให้เห็นสภาวะมันก็เกิดปวดมากปวดจนนำ้นำน้ำตาล่วงจตวทนไม่ไหวแสดงว่าหายแล้วการที่รับปวดเนี่ยมันเป็นเวทนาเนี่ยทำให้เหลือดลมเดินขึ้นดีด้วยแต่ทุกคนไม่สาบ ทามันไม่ปวดเลยเนี่ยขามันชาไปเลือกลมเดินไม่สะดวกนับวันจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บถ้าเราหน้าปวดโคนไม่ไหวเดินตรงกลมไหลเนี่ยมันจะปวดมากแต่เราก็กำหนดกำหนดตัวนี้แปลว่าอดทนต่อความลำบากอดทนต่อการกลากาำ อดทนกความเจ็บใจได้เลยถ้าเราทำได้เราจะทำให้ติดเคยเข้าไปในคิดให้มีสติปัญญาทึงจะเข้าทะเลแก่ชลายังไงก็ตามจะมีสติอยู่เสมอและจะตายจากโลกไปนั่นสตินี่มันจะนำทางเป็นกับตันเดินทางไปจุดที่หมายตามจุดมุ่งหมายได้จิตประสงค์ จะมาย้อนกลับมาอีกผู้ที่ตายแล้วย้อนกลับมาอยู่ในบ้านเพราะห่วงสมบัติกลายเป็นโลภเป็นเปล์อยู่ในบ้านนั้นเรามีสติดีตรงตกแล้วเราจะตัดภาวะได้ของในบ้านเป็นของที่รักก็ต้องจากันไปไม่มีวันกลับมาแล้วในตัวเราก็ไม่มีดีเลยมือ่าตั้งสื ดินน้ำไฟลมมีต้องของเน่าเปื่อยข้างในไม่เป็นอะไรดีเลยถ่ายออกมาเป็นมูกคูดกลอดรอดการแล้วก็ต่อไปก็เป็นเท่าฐานเป็นธานตุดินต้องฝังในดินกลายจะเป็นสภาวะแต่ผิดพวงเราที่ทำปางมาฐานไม่ตายเนี่ยเป็นอมตะจะไปสู่สัานะใดก็รู้อยู่ทุกเวลา หมามารู้อยู่นะหมาถึงว่าเราฝึกสตินี้เองให้มันได้จังหวะได้บางเสียบ้างถูกบ้างผิดบ้างก็ยังดีนะยังดีกว่าที่เราไม่ทําให้มันขาดทุนเวลาไปทําไมเวลาเนี่ยมันหมดไปแล้วเราก็ไม่ได้ทาอะไรเลยอยู่เฉยๆได้นอนสบายนอนเนี่ยยาตมาเคยนอนมันไม่หลับนะ มันมีสติอยู่ตลอดเายการถ้ามีสติอยู่ในี่เราเด็กการมันจะหลับสมาธิหลับสมาธิรู้ตัวอยู่ตลอดใครเรียกปั๊บเรียกก็ตื่นกอกแกก็ตื่นอย่างนั้นเรียกว่าหลับสมาธิถ้าหลับแบบพี่สาวขาดสติปัญญาเนี่ยมันจะหลับตลอดไปเรียกมันจะตื่นเรียกไม่ตื่นแน่แล้วก็ตื่นมาแล้วก็มันไม่มีความสบายเลย มันก็อ่อนเพลียลเหี่ยวหาใจตลอดในการขอฝาอกู้ปฏิบัติไ้มเ่ตมาเนี่ยก็ไม่ได้ทวนโยมบอกเราจะเข้าพระสมบัติไม่ได้เข้ามานานแต่แล้วเราอยู่ว่างๆไม่ได้ทำกรรมฐานหรือใครจะรู้เลงไงไม่ทำเพราะหายใจเข้าออกเรามีอสติอยู่หาจะหยิบอะไรก็มีสติ ก็เคยแล้วทำนานแล้วหูดียินเสียง,ยงสติบอกทันทีคนโกหกทแท้บอกแล้วไม่เคยผิดไม่เคยพลาดแต่เราต้องทำให้ชำนานเชี่ยวชานชำนาญการมองเห็นอะไรสติจะมาเลยบอกว่าของนี่ดีหรือชั่วแต่การใดคนนี้คบได้ไหมพูดเชื่อเชื่อไม่ได้ไม่เคยพลาด พูดเชื่อไม่ได้เราพูดเล่นกันเรื่องหนึ่งันคนละอย่างแต่เห็นคนที่เดินมาที่ศัลงไปท้าปลายท้าคนที้กมันจะเป็นอย่างนั้นนะถึงต้องให้กําหนดยืนหน่อห้าครั้งแม้พระพุทธเจ้ายอดเลยเอตมากล่าวเอาช้านๆกันไม่ต้องไปกล่าวขึ้นยานั่นแะยานมันจะขึ้นเองโดยสมาธิภาวนาไม่ต้องไปรู้ลวงนาถ้ารู้ลวงหน้าแล้วเป็นวิปัสสนิก นึกก็เห็นไปเลยเป็นช่องเป็นทางไปเลยเขาเรียกว่านึกแลกว้วก็เป็นเป็นนีปัจจนึกไม่เป็นนิปัจจคิดให้เกิดสติปัญญาเกิดประการใดนี่ชัดเจนนะชัดเจนมากเพราะฉะนั้นาการปฏิบัติเนี่ยมันเป็นของยากตัตามาก็พูดมานานแล้วแต่ทาเราทำซะเคยชินแล้วนะโยมนะความดีเคยชินไอความทั่วไม่เข้าแนะ่ ทำยังไงก็ไม่ทำชั่วเนี่ยอันนี้ก็สร้างฐานะให้ถึงลูกหลานลูกหลานจะไปเรียนหนังสืออยู่ที่ไหนก็ตามที่มันเกเรเกเสไม่เอาไหนพ่อแม่จเจริญธรรมเจริญน,นี่แปลว่ารุ่งเรืองในธรรมสัมมาสติสัมมาสมาธิสติมาสัมปชาญโญแปลว่ามีสติเนี่ยปัญญาโชดช่วงโชตนาการ เกิดแสงสว่างเป็นหุ้นทางมาขมันขาวมิฉะนั้นเราจะเดินทางมืดคลำกันไปก็ไม่รู้จะไปทางเหนือทางใต้แต่ประการใดมันมืดแปดได้ถ้าเรามีแสงสว่างคือตัวปัญญาเนี่ยมันไม่มืดคิดอะไรมันจะปร่งโล่งใสสมองก็จะดีไม่เป็นสมองฝ่อบางคนดเดี๋ยวนี้เป็นสมองอ่อกันมากแล้วก็เส้นประสาแตก ตายกันมาเร็วๆเนี่ยตายกันเี่ห้าศพคนอายุระดับสี่สิบห้าสิบสมองแตกเพราะเหตุใดเส้นโลหิตมันติดกันแต่แล้วเส้นโลหิตมันเปราะต่อแต่ห้าสิบเทินขึ้นไปเนี่ยเส้นโลหิตเปราะเนี่ยแต่เรามีสติทั้งปัญญะดีนะเช่นเส้นหัวใจมันติดกันไปสามเส้นเลยเหลือเส้นเดียวตายนเนี่ยเนี่ย แต่เรามีสติกำหนดไว้มันแน่นหน้าอกแล้วมันเสียวอยู่ที่หัวใจแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอาตมาเคยเป็นนะถ้าทำยังไงกำหนดตรงนี้ใหญ่เลยเพ่งจิดกำหนดสติไว้ที่เส้นหัวใจรับรองเดี๋ยวจะขยายเอาไปทันทีแล้วจะโลง่งตปร่งออกไปเลยหายใจออกแหละตรงนี้ไม่ต้องไปผ่าตัดได้เลยนะ บางคนไปผ่าเลยแล้วก็เอาเส้นที่ที่นองเนี่ยเอามาต่อตอเนี่ยมันบกพร่องแล้วนะเหมือนรถมันเก่าเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนอีกฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่ควรให้มันบกพร่องเลยนะบางทีไส้เน่าตราดเช่าไออสาออ้ออกเอาไส้ปัตติกตต่อเข้าไว้บางทีท่าบรรดุดเหลือตายเลยแน่ตายเนี่ย อันนี้อ่ะอาการเจริญระกรรมฐานเนี่ยจังมีเป็นผลงานประจําชีวิตของเราไม่จ่น้อยทัาทั้งหลายอย่าเหนือ่อยอย่าเบื่อหน่ายเจตามาที่ปฏิบัติเนี่ยเราปฏิบัติทุกวันนะคนอื่นไม่รู้หรอกเพราะเราปฏิบัติประจําวันเป็นจิตประจําวันที่แก้ป,ปัญหาได้เราแก้ปัญหาได้ตรงไหนต็เราตาดูหูฟังอยู่แลลวอริยบทที่เปลี่ยนอริยบทย่อยอริยบท มากดีเดินนั่งนอนและเก็บอัิยบทถ้าเรามีสติดีแล้วมันเก็บให้เองเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์มันเก็บให้เองตากระแสะไฟหมดกระแสะไฟหย่อนรับรองเครื่องคอมพิวเตอร์จะตีผิดเลยถ้สาสมาธิเราไม่ดีขาดสติแล้วจะิดผิดตีผิดออกมาแล้วท่านจะระมาทนะเพราะฉะนั้นเราทําสมาธิทํกสติเนี่ย ต้องการมีกระแสไฟในตัวกระแสไฟในตัวคืออะไรพลังงานขอ้ชีวิตใน,นเมื่อพลังงานคองนชีวิตดีแล้วติดีแล้วร่างกายท่านจะไม่มีโรคภัยให้เจ็บโรคก,กายก็ไม่มีโรคใจก็ไม่มีชีวิตนี้ท่านจะรุ่งเรืองอายุเกิดสิบาสิท่านก็เป็นปก,ปกติแล้วก็สมองก็จะดีเภสานอะไรก็จะปาราลบ อดีตที่ผ่านมาเป็นตำลาปัจจุบันเป็นการแก้อนาคตยังมาไม่ถึงและจะไปไม่ถึงอย่าไปตาลบให้ตลาลบปัจจุบันคนที่ไม่คาดได้นะแต่าก,การทำสมาธิก็ดีระลึกเหตุการณ์ได้คืยสตินั่นเองแต่สติมากเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ระลึกขาดได้ชาติแต่ปางหลัง ชาติแล้วมาจะติดชาติถ้าสติสูงขึ้นการลึกชาติไปได้ถึงแปดชาติก้าวชาติคืเราเกิดมาเป็นอะไรอยู่ที่ไหนบ้านเมืองอะไรเราไปบ้านเมืองตรงนั้นนะจะรู้สึกสบายว่าอ๋อตรงนี้คล้ายว่าเรามาอยู่ขอเทตึงเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราปฏิบัติธรรมเนี่ยก็อย่าได้เนะี่ยอย่าได้กังวลทําให้ทํานานให้เกิดชิน อย่าคิดว่าทําได้แล้วก็เลิกกันไปเมือออย่างบางคนไปทําบุญบอนว่าฉันท,ทำนะสัางโบสถ์แล้วส้างาลาเนะี่ยเลยไม่ต้องทําเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องทําอยู่ทุกวันเพราะว่าการกระทำของมนุษย์นี่มันเวียนายตาจเกิดเวียนไปแล้วก็เวียนมาพัดไปแล้วก็พัดมาลมพัดไปแล้วก็ลมพัดมาแล้วก็เวียนไปแล้วก็เวียนมาหาที่เดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสภาวะแน่นอน อนุญาตจึงสอนจุดนี้เป็นจุดสําคัญเปอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดจากตรงนี้ต้อไปอยุ่ตรงนั้นเกิดจากตรงนั้นต้อไปอยุ่ตรงโน้นเกิดแล้วต้องไปตายตรงโน้นอีกเลือกเกิดเลือกตายไม่ได้ชัดเจนแต่เราทํากรรมฐานได้แล้วในปัจจุบันอดีตไม่เอาอนาคตไม่เอาปัจจุบันเนี่ยกรรมฐานต้องปัจจุบันทําให้ได้จังหวะให้ได้ปัจจุบันเพราะได้ปัจจุบันเนี่ยนั่นแหละตัวจริงอยู่ตรงนั้น ตัวเจมีอยู่งงานพระพุทธเจ้าจึงห้ามมาลึกชาตททายังไงห้ามมลึกชาตเพื่อไม่ให้ตกกังวลไม่ต่อมาคิดมันอีกต่อไปแล้วไอ้ที่เลี่ยงแล้วกว็เลีก่ยกันไปให้มันผ่านไปจ้ะเอาเดี๋ยวนี้มาคิดเอาเดี๋ยวนี้มาทําอนาคตนี่สัมพันธ์มากเราทําปัจจุบันดีนะโยมนะอนาคตรุ่งเรืองแน่นอนอดีตเนี่ยที่เราทําดีมาแล้วปัจจุบันรุ่งเรือง อาดีตไม่ดีเร็วมากปัจจุบันมึงก็เร็วแต่ปัญหาที่แก้ก็คือแก้ปัจจุบันเร็วมายัางไงก็ตามเอาความดีเข้าไปแก้กลับลายกลายดีในปัจจุบันอนาคตก็ดีขึ้นเราจนแสนจนเราลำบากลำบนมากมายในขณะนี้อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเราจะแก้ไขไประการใดถ้าขนาดนี้เราจนขนาดนี้ยังไม่เอาอีกล้ะมันก็ต้องจนต่อไปจน ตลอดติชาติติ่กับติดกันมันก็จนต่อไปมันไม่มีอะไรที่จะมีเกิดขึ้นก็ขอจเจริญพรข้อนหนึ่งว่าทรัพย์นบัตทั้งหลายมาแข็งเราอย่าทำมาคราอดีตชาตินะมันเคยเป็นของเราจะเป็นทองพยหงหรือเพชรนิยินดามันจะต้องกลับมาหาเราแน่นอนไม่ต้องไปกังวลมันแล้วขอให้มีสติจเจริญสมาธิภาวนาอยู่เดี๋ยวทรัพย์บัตจะคืนมา ถ้ามีแต่ของเราแต่ปางก่อนเดี๋ยวคนนู้นออกมาให้เดี๋ยวคนนีาาใน้ให้นั่นแหลเป็นของเราถ้าไม่จ่ของเขาเขาจะรักษาไม่ได้ถ้าเป็นของเราแล้วก็อยู่ตรงไหนมันก็ไม่หายนะไม่หายแน่นอนเช่นเราเก็บไว้ตรงนี้ไม่หาย,ไม,หายไม่เป็นของเราจะาม,มาให้ชันยากรงยายไว้ที่ทองที่ไปขุดที่มันหนีไปต้องอธิษฐานต้องการถากจ่าบงยาย ต่างใจอย่าสร้างโบสถ์ที่ยายนะทองของยายแปดบาทอตมาก็สร้างให้ชุวตโมบุีเอาแขวนมายืคือเขาเรียกคืออตมาไปอยู่กรุงเทพสี่ปีกลับมายังอยู่เลยไม่มีใครเห็นเลยแม่เนี่ยมาเป็นของเราตามมาเจอของเรามันหายไปอย่าไปเสียใจนะแต่ของเราก็ต้องอยู่ของเรามนนางวิสาขามาหาอุบาสิกามารักษาโบสถ์ แต่พระบางองค์ท่านก็บอกว่าเอาใช่สร้อยสายสร้อยมาทําไมแต่งตัวทําไมเข้าวัดไม่ควรแต่งตัวไม่จริงเลยนะพระพุทธเจ้าส่กานต์สวยนะสวยยังคือศีลนางวิสาขามีสร้อยมากมายแต่งตัวมาเอาของมาถวายพระภิกษัตรุทธเจ้าไม่เคยตําหนิเลยนะแต่พระยกยกยกหม่นี่ตตำหนิไเนจะคนที่แต่งตัวมากเกินไปไม่ใช่เลยนะพุทธเจ้า อนให้แต่งตัวมีระเบียบเรียบร้อยนางวิสาขามหาอุบาสิกามาตาแปลว่าเป็นแม่พ่อผัวแม่ผัวก็เรียกแม่เลยนะเพราะนำเข้าเข้าทางที่ไม่ถูกกับผู้เจียเนํำให้เลื่อมสายสาตาต่อผู้เบีเยแล้วเขาก็ได้เดบดีดีมีปัญญาจึงเรียกปุถุภัยเป็นแม่เพราะฉะนั้นแม่บางการเรีอยนเหนือสำคัญมากจึงเรียกว่าคุณแม่ จะใครเป็นใครก็ตามนึมาใจเป็นลูกก็เรียกคุณแม่พก็มแม่บานการเรียนแก่ศาสตร์อันนี้เรื่องจริงใส่ทองย้อนมามากมายแต่เวลาจะปฏิบัติธรรมจะรักษาโบสถนางวิสาขาจะถอดออกกองเพราะว่ามัน,นมันเป็นห่วงก็กองไว้ก็ไม่อยากคิดแล้วใครเอาอยากได้เอาไปลรงตกอย่างน้นแหละถ้าของเรามันก็อยู่ในทางบ้านเกิดขโมยเขาปล้น ก็ม้ต้นก็เตบขึ้นเพี้ยนขึ้นอะไรทหลายไปหมดแล้วทั้งหมดดังนั้นนางสาวสือสาวชายก็มาบอกคุณแม่บาคิกาวิสาขาบัดนี้โตนเอาของมาหมดแล้วกำลังจะเดินทางไปบอกว่าไม่เป็นห่วงเธอไปบอกเขานะแต่อของเธอของเขาเขาก็เอาไปแต่อของเราก็ควรควรจะอยู่แต่อของเขาเอาไปฮะคุณแม่ไม่เป็นห่วงแล้ว จะเอาบุญอย่างเดียวคือมารักษาโบสถปฏิบัติธรรมยังเชตะวันมหาวิหารนางวิสาถาก็ปฏิบัติธรรมไม่เอาไม่สนใจคือตาปฏิพ์สมบัติคาสถานไม่ใช่ของเราใครอยากได้อาไปเลยก็ไปบอกพวกโจรบอกคุณแม่สั่งมาบอกว่ากลางห้องคุณคุณเอาไปถชะนะ่านไปกําลังไปทาสร้างบุญไปรักษาศีล ไปเจริญกุศนภาวนาอย่างตะวันมหาวิหารต่อองค์สมเด็จตัตถมารเุติเจ้าเลยโจรกลับใจเอ okay. โดนโจรโจรเนี่ยอย่าไปดูถูกมันไม่ได้มันมีปัญญาเหมือนกันปัญญาที่คิดเอ okay. เขาบอกมาว่าข้าของเราก็เอาไปของนาวิสาขามหาวิากาก็จงดูต่อไปแค่ okay. นี้เราไม่ได้ทำมาหากริง นี่โจรโจรได้สติเลยได้สติเพระบุญกุศลของนางวิสาขาชัดเจนมากนะ่พูดให้เด็กคิดถ้าใครพูดมาเนี่ยโยมขอเตือนถอนเราไม่ได็คิดเลยเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องนะคนนี้พูดอย่างงี้หาเขาพูดสะกะปรกหาเขาพูดไม่ดีถ้าคิดสักนิดจะได้ความความดีอีกหน่อยเกิดขึ้นกับตัวเราเพราะเราไม่ได็กคิดเลยนะ นี่ตรงนี้เป็นจุดมุ่งหมายของกรรมาฐานโปรดทำความเข้าใจเคล็ดลับไว้ด้วยเพราะฉะนั้นโจรผู้มีปัญญาจะเป็นโจรน,นี้จะเป็นเสือต้นมันก็มีของดีนะโยมนะมันก็มีธรรมะของมันคือสัจจากาบาโจรบานนี้จะเอาทองแต่เงินไม่เอาจะไม่ทําความเสียหายแก,ก่กระจกของบานมันมีสิ่งธรรมเหมือนกันแต่มันต้องการตรงนี้จะขอขอ เอาไปก็เอาไปตามที่ตอกตาเลยผลสุดท้ายนางวิชาขาตัดประโทษกังวลไม่ห่วงทุบัติพันาะขายอยากได้อาไปเลยแม้ด้วยอำนาจบุญกุศลอันนี้เนะี่ยที่นางวิชาแผ่ให้โจรแผ่ให้ศัตรูที่มาเอาทรัพย์สินบตดขอให้เขาได้คิดเถิด ความดีของเขาไปเจ้าที่ปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยขอให้เขาได้คิดขอให้โจรมีสติป,ปัญญาพราโจรนั่นกลับร้า่ใจดีทันทีค้นของคืนหมดกินในคเวียนเต็มหมดค้นของเข้าโซเรือนให้ตั้งที่ไว้เรียบร้อยไม่มีเคลื่อนที่เลยเลยโจรนั่นก็กลับไปได้คิดว่าอ๋อใครทาใครได้เราไม่เด้ททามาถนงมาผ่าไปอาคงเขาก็จะเป็นบาปเป็นกรรมแต่ตัวเองในอนาคต โจนกลับใจโจนกลับใจเพราะนางวิสาขาจะเลยกรรมฐา,านทําให้โจนกลับใจได้คนที่คิดไกลับลารดีนี่เนี่ยเรื่องทั้งหลายสาคัญมากขออย่ามาไปคิดนะเนี่ยเรามาสร้างความดีกันเนี่ยอย่าไม่ต้องไปห่วงของเพศจีดีดาหายก็หายไปก็ไม่เฉี่ยของเราแต่ของเราแล้วมันไม่หายหรอกขอให้คิดให้ลึกเราทํามาหาได้ด้วยความเหนื่อยยากมากหลาย หลากหลายมาด้วยความเหนื่อยเป็นของเราครับยอมไม่หายบางคนเนี่ยทองนะแะ้วกระเป๋าลืมอมาที่วัดเนี่ยมีคนเห็นที่ไหนแต่เห็นแล้วมันก็เอาไปแล้วเดี๋ยวเจ้าของกลับมาเอาไปคืนเพราะว่าไม่ใช่ของคอุณน,นี่เนี่ยชั้นใดก็ชั้นนั้นแต่ของเราเนี่ยเราไปรับเข้ามาเราไปโกงพี่น้องมาไม่ชาหรอกหมดไปเลยนะขอประทานอาภัย เราไปโกงพี่โกงน้องมาไม่ใช่ของเราทำวยความเหนือ่อยยากพ่อแม่ให้ยังไงต้องเอาอย่างนั้นเลยพ่อแม่ให้เอาเลยแต่เอาเขาไปแย่งพี่แย่งน้องมาไม่ชาก็หมดสิ้นตกหมดเนื้อประดาตัวแต่ของเราก็ต้องเป็นของเรานี่แหละเรื่องการเจริญกรรมาฐานจบอาจจะฟังว่าใครทําใครได้เนี่ยกไะนะไ็ไม่ต้องว่ากันแล้วนะใครไม่มาทําหรือใครทําไม่ต้องว่ากัน เขาทําเขาก็ได้ของเขาเราทําเราก็ได้ของเราทํามากได้มากทําน้อยได้น้อยเนี่ยมันมีป็นปัญหาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ขอฝาก้อคึกไว้เท่านี้ตอนนี้ไปก็ขอให้เจริญกรรมาฐานดูนางวิสาขาเป็นตัวอย่างพระพะพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามอยู่าแต่งตัวสวยท่านชอบสวยจ๊ะเนี่ยสวยรวยดีมีปัญญาแก้ไขปัญหาเลยนางวิสาขาเอาของมามากมาย เลยก็เข้ากรรมาฐานก็กลัวจะเป็นปณิพธกังวลจึงได้ถอดกองไว้เลยกลับบ้านก็ลืมกลับไปบ้านลืมเลยพระวินัยก็อนุญาตให้เก็บได้เก็บรูปียะหรือ,อของที่เป็นเป็นทองหยองอะไรต่างๆเป็นต้นเป็นวัตถุอนามาตถามวินัยพระดีกว่าวัตถุอนามาตเราก็เก็บไว้ เก็บไว้ได้แล้วก็นางวิสาขามามาคืนมาแล้วก็พระพุทธเจ้า,จาให้คืนตปนางวิสาขาถาไม่ขอรับเพราะสมบัติในบ้านมากมายเือเกินถวาไว้เลยไม่เอาเลยจึงสร้างโลหะประสาทขึ้นมาที่อินเดียนทองเพชรยินดาของแม่ชุวิสาขาว่านะสร้างโลหะประสาทขึ้นมาแต่ที่วัด วัดลาคันดาเป็นโลหะประสาทที่มันไ,ไม่ถูกก้องเขาสร้างจำลองไวเ้เฉยๆโน่นต่อไปอินเดียโนนนี่แหละทรัพย์สมบัติของนางวิชาขาที่สร้างบุญกุศลกลายเป็นโลหะประสาทให้คนดูมาตั้งสองพันกว่าปีแล้วนะความดีเนี่ยมันอยู่ตลอดไปจะกื0 0พันปีก็อยู่อย่างนั้นแต่ไอความชั่วเนี่ยเขเดอยูกันมันก็ชั่วตลอดไปหลายชาติหลายกับอนันต์ เกิดขึ้นมาอย่างนี้เป็นตอนเพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพรทุกคนนะใครทำใครได้นะเป็นมหาทรัพย์มหาสมบัติเกิดขึ้นในตัวเราตัวเรามีสมบัติอยู่ในตัวเรียกว่าทรัพย์สองจะเกิดชื่อเสียงสามจะเกิดความรักไปไหนมีคนทัดทายตาายจะทำอะไรก็มีอลักขาเทวดาเทวดาอลุกกเทวดา ราขาเราแน่นอนอันนี้เพื่อไม่เสียเวลาก็เดี๋ยวเดินตรงกลมกันหนึ่งชั่วโมงเพราะเวลาจำกัดเด้นั่งหนึ่งชั่วโมงเอ,เอาสองชั่วโมงนะเนก็ได้พอดีตอนหลังเ,เตรียมตัวได้